อย่าอย่าอย่า ใช่ไหม โอ้ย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  ทำไมไม่บล็อกให้วะ อย่าอย่า ได้สวนกลับ อย่าอย่า บล็อกได้สวนกลับสวนกลับสวนกลับ โอ้ยเดี๋ยวโดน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 หนีก่อนหนีก่อน ได้ได้ความชำนาญขึ้นแล้ว บล็อกได้สวนกลับกลับบล็อกกลับมามามาเออ เอาวะ เอาวะฮะ ขาแดงอีกสักรอบโอ้ยผ่านที โอ้ยยังดีกว่าด่านกบอยู่